วันนี้ทุกคนทำเต็มที่ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง พอใจหรือยังคะ ยังไม่พอสิ่งที่เราจะทำให้ได้ต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้กับแฟนคลับนะคะ ได้นำของขวัญที่มีเอามาให้นะคะ แต่ว่าก่อนอย่างอื่นอย่างใดเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ ยังไม่ทันเหนื่อยเลยเนื้อมาแค่เพลงเดียวเอง
ไม่เหนื่อยครับยังครับ
รู้สึกว่าผู้หญิงทางอยู่ตรงกลางในโซนมันจะดูหนักแน่นไปไหมคะ ไปอยู่รวมกันหมดดิฉันว่าน้องแนนขยับเปลี่ยนที่นิดนึงดีไหมคะ เอ้า บอก ทำไมบอกว่า บอกแนนขยับแนนยังไม่เห็นได้ขยับเลยเนเน่กับนันขยับแทนเลย อันนี้เป็นที่ที่ถูกต้องเหมาะสมแล้วใช่ไหมคะ
รู้เรื่องค่ะถูกต้อง
ประมาณนั้นว่าอย่างนั้น เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับของขวัญนะคะจากแฟนคลับต่างๆ เดี๋ยวขอความกรุณาหันหลังโชว์สัดส่วนด้านหลังนิดนึงนะคะ คือด้านหน้าเนี่ยโชว์กันอยู่แล้ว ขอโชว์ด้านหลังกันบ้าง แล้วก็ขอความกรุณานะคะ ป้ายไฟทุกป้ายที่มียกให้สูงที่สุดเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ซ้ายขวานะคะ ด้านบนนะคะ ป้ายไฟที่มียกให้สูงที่สุดนะคะ ชิดๆแนบๆกันหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวภาพนี้แหละ Future Park จะ นำไปลง